อันนี้เป็นวันที่สองที่อยู่ในนรกนี่นะข้าวที่แม่งมาส่งใช่ไหมกี่รอบกี่รอบก็หมดไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืน ญาติฝากอะไรของกินอะไรมาให้แม่งยึดไปหมด มีตั้งกี่ร้อยคนแม่งดูแลไม่ทั่วถึงหรอกห้องน้ำอะไรก็สกปรกชิบหาย
ถ้าเจอแบบนี้แล้วคุณจะทำยังไง สาวท้องติดโควิดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามในจังหวัดบุรีรัมย์ เธอโพสต์คลิปผ่าน ติ๊กต็อก ทั้งน้ำตา ระบายความยากลำบากตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้าไปอยู่ เธอเล่าว่าห้องน้ำสกปรก อาหารและน้ำก็ไม่เพียงพอ รวมถึงของฝากที่ญาติฝากมาให้ก็ไม่ได้รับ ขณะที่การจ่ายยาก็ไม่คำนึงถึงสภาพของผู้ป่วยโดยที่เจ้าตัวทั้งๆที่ย้ำกับหมอแล้วว่าตั้งท้อง แต่ก็ยังจ่ายยาฟ้าทลายโจรมาให้ ซึ่งฟ้าทลายโจรนี้ก็มีผลข้างเคียงกับเด็กในท้อง ต่อมาเธอเล่ากับนักข่าวว่าเรื่องทั้งหมดที่โพสต์เป็นเรื่องจริง ตอนนี้เธอกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว หลังจากร้องขอให้อสมในพื้นที่ช่วยเจรจาให้
อันนี้เป็นวันที่สองที่อยู่ในนรกนี่นะคือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะข้าวที่แม่งมาส่งใช่ไหมกี่รอบกี่รอบก็หมดแล้วไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะแล้วนี่ตอนเช้าอ่ะข้าวมาส่งหมดอีกแล้วเป็นอะไรต้องมาอยู่แบบอดอดอยากๆแบบนี้พอไปถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกให้โทรคุยกับหมอเขาก็คุยกันมาว่าคนท้องเขาให้อยู่ที่นี่เขาไม่ให้รักษาเองคือส่งมาน่ะอดอดอยากอยากอ่ะแล้วท้องอยู่นะแล้วคืนแรกอ่ะเอาฟ้าทลายโจรนี่ แล้วฟ้าทลายโจรคนท้องไม่ได้ใช่ไหมคนที่กักตัวอยู่ในนี้อ่ะมีตั้งกี่ร้อยคนดูแลไม่ทั่วถึงหรอกห้องน้ำอะไรก็สกปรก ญาติฝากอะไรของกินอะไรมายึดไปหมด น่าเบื่อ
ล่าสุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ออกหนังสือชี้แจง ระบุว่าได้ปรับปรุงเรื่องอาหารและห้องสุขาตามที่ร้องเรียนแล้ว นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ระบุว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ป่วยรายนี้ติดโควิดจริง และตั้งท้องแล้วประมาณหนึ่งเดือนเศษ ซึ่งความเป็นจริงแล้วตามแนวทางการรักษาของจังหวัดผู้ที่ตั้งท้องจะนำไปรักษาที่โรงพยาบาล เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยง แต่คาดว่าน่าจะมีปัญหาในจุดคัดกรอง และจุดการซักประวัติที่เกิดการสื่อสารผิดพลาด เนื่องจากโรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ดูแลอยู่จุดนี้ มีผู้ป่วยรักษามากกว่า เก้าร้อย ราย จึงอาจทำให้ผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์หลุดเข้ามารักษาในระบบโรงพยาบาลสนาม ส่วนปัญหาเรื่องความสะอาดนายแพทย์พิเชษฐ์ยอมรับว่ามีปัญหาอยู่บ้าง เพราะคนไข้เยอะ แต่ได้สั่งการให้แก้ไขแล้ว เช่นเดียวกับเรื่องอาหารการกิน ซึ่งตอนนี้มีจำนวนที่เพียงพอกับผู้ป่วยทุกคน ท่านสามารถติดตามทุกข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบวันได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th